สวัสดีค่ะ ได้เวลาออกกำลังกายกันอีกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายเพื่อบริหารหัวไหล่และแขนของเรา โดยเราจะใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วยก็คือดัมเบลที่มีน้ำหนัก 5 กิโลกรัมนั่นเอง ในท่านี้เราจะหย่อนดัมเบลลงไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะยกขึ้นและปล่อยดัมเบลลงแบบนี้ โดยที่แขนของเราก็จะเกร็งไว้ ในท่านี้นั้นเราจะได้บริหารความแข็งแรงและแข็งแกร่งของหัวไหล่ รวมไปถึงต้นแขนด้านในด้วยค่ะ แนะนำให้ทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบ และถ้าใครเพิ่งเริ่มฝึกก็เริ่มจากน้อยๆไปก่อน หรือเอาเท่าที่ไหวก่อนค่ะ และถ้าใครยังไหวก็ไปต่อกันที่ท่าที่ 2 ในท่านี้ก็ยืนกางขาออกเล็กน้อยค่ะ ในมือเราก็จะถือดัมเบลไว้พร้อมกับคว่ำมือลง แล้วเราก็จะใช้วิธีการเหวี่ยงดัมเบลขึ้นแบบนี้ และในขณะที่เราปล่อยดัมเบลลงพยายามปล่อยช้าๆนะคะ เพราะในขณะที่เราปล่อยดัมเบลลงช้าๆ จะช่วยเพิ่มแรงต้านให้ต้นแขนของเรารวมไปถึงหัวไหล่ได้ทำงานมากยิ่งขึ้น ท่านี้จะค่อนข้างหนักไปสักหน่อยค่ะ ใครที่เพิ่งเริ่มฝึกก็อาจจะเริ่มสัก 5 ครั้งก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนเป็น 10 และ 15 ไปตามลำดับเลย ใครที่ต้องการมีกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่สวยๆ เวลาใส่เสื้อผ้าไว้โชว์ก็จัดท่านี้ไปได้เลยนะคะ ลองฝึกกันดูค่ะ